เวลาเราจะไปนำเสนอหรือว่าไปขอทุนหรือขออะไรใครเนี่ยเราควรจะทำแผนงานเป็นสไลด์ไปเลย หรือทำแบบแผ่นเดียวไปเลยคือ Business Model Canvas เก้า ช่องเนี่ยถ้าทำแบบ บี เอ็ม ซี ก็คือ Business Model Canvas อันนี้เก้าช่องอธิบายแผนธุรกิจจบภายในแผ่นเดียว กับอีกอันนึงเรียกว่าเป็นสไลด์แล้วกัน หลายคนก็สงสัยเรื่องนี้เหมือนกันนะ เวลาเราจะไปคุยกับคนเนี่ย เราควรจะทำสไลด์อย่างสวยงามไปสักสิบหน้าไปเลยไหมหรือทำเฉพาะขายงานได้ภายในแผ่นเดียว Business Model Canvas ตอบโจทย์ทั้งหมดเลย คุณจะขายใคร ผู้บริโภคเป็นใคร คู่แข่งเป็นใคร value proposition เป็นใครใช่ไหมอันนั้นคือโครงสร้างทั้งหมดรู้เรื่อง ถ้าทำเป็นสไลด์นะ จะอธิบายแบบนี้ อันนี้ใครอยู่ในวงการธุรกิจทำงานประจำก็ได้ หรือกำลังจะไปขายงานหรือเป็นกลุ่มสตาร์ทอัพก็ดี มันมีข้อแตกต่างไอ้การทำเป็นสไลด์เนี่ย ภาษาพวกธุรกิจภาษาการขอทุนนะเขาเรียกว่า pitch deck ถ้าจะให้เลือกสองอันเนี่ย จริงๆ ถ้าคุณสามารถที่จะทำควบคู่กันไปได้เลย การขายงานครั้งนั้นของคุณอาจจะมีประสิทธิภาพบวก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  แต่ถ้าจะให้เลือกนะ ภาษีมันจะต่างกัน pitch deck คือแนวขายฝัน บวกเล่าเรื่อง ให้คนเข้าใจและตื่นเต้น อันเนี้ยต้องทำเป็นสไลด์ เพราะว่ามันจะได้บิวคนได้ ออกแนวขายฝันและเล่าเรื่องนะ ส่วน บี เอ็ม ซี Business Model Canvas หรือ Business Model ก็ตามนะ เรียกว่า Business Model แล้วกันคือแผนธุรกิจ มันคือการไม่ใช่แค่ฝัน แต่ทำได้จริง เพราะมีโมเดลรองรับ หรือพูดง่ายๆก็คือมันมีโครงสร้างอะเอาเรื่องที่จะขายฝันเนี่ยไปทำได้จริง และอีกอันหนึ่งคือ Pitch Deck ใช้สำหรับใช้เสนอหรือขาย เป็นแบบ presentation tools นะ เป็นเครื่องมืออันหนึ่งแล้วกัน presentation tools ส่วน business model เป็นใช้วางแผน หรือออกแบบเรียกว่า plan planning tool นะสิ่งที่แตกต่างกันนะ ถ้าคุณมีเวลาคุณก็ทำมันไปทั้งสองอัน แต่ถ้าคุณอยากจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งเวลาน้อย ก็เลือกเอาตามสถานการณ์ที่มันเหมาะสม ที่มันเหมาะสม pitch deck ที่เป็นสไลด์ที่หลายคนถามนะ เอ๊ะฉันควรจะทำเป็นสไลด์ด้วยได้ไหม ได้ เน้นภาพรวมและเรื่องราว สไลด์ในที่นี้อาจจะมีสัก ห้าถึงสิบ เพจ Business Model มันมีแค่หนึ่งเพจนะคุณ อันนี้ภาพรวมแต่ว่าวิธีการทำ present นะคุณก็ต้องไปมีเอ่อ presentation skill ด้วยนะ เปิดมาปกหน้าเป็นยังไง cover page สไลด์ที่หนึ่งอาจจะเริ่มด้วยปัญหาก่อน เหมือน problem and solution อะหรือ pain point ก่อน เฮ้ย วินาทีนี้สมมุติจะขายบ้าน โอ้โห คนกำลังหนีจากกรุงเทพไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเพราะว่าเกิดแผ่นดินไหว blah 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 อันนี้ก็เนี่ยก็ชูด้วย pain point ก่อน แล้วก็เรื่องรูปภาพ อย่าลืมเรื่อง รูปภาพ รูปภาพสำคัญกับสไลด์มากมากๆ คุณอย่ามีแค่ text หรือ bullet point อย่างเดียว คุณต้องใส่รูปเข้าไปเนี่ยเหมือนเวลาเรานั่งเล่าให้คุณฟัง เราก็อาจจะมีรูปที่เป็นเเชิงสัญลักษณ์ รูปสีหรือรูปอะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีเขาเรียก white space ด้วยนะ คือถ้าคุณมีบริษัทที่จะต้องออกแบบพวก pitch deck พวกเนี้ยเขาจะมีเหมือน graphic design ในการออกแบบสไลด์ให้คุณ ถ้าคุณเป็นบริษัทจำกัดหรือว่ามีมีทีมอยู่ในนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้บางคนก็ถ้าทำงานคนเดียวคุณก็ใช้ Canva คุณก็ใช้โปรแกรมช่วย แต่ถ้าคุณมี graphic design ด้วยเนี่ย มันจะดีกับการขายงานของคุณ เพราะว่าเขาจะรู้ว่าภาพมันจะต้องอยู่ขวาซ้ายเอ่อมี white space มีขนาดไหน มีโลโก้จะต้องอยู่ฝั่งไหนอะไรเงี้ย คือทำให้มันขายได้ อันนี้คือลักษณะการขายงานเลย ขายโปรเจกต์เลยนะ อันนี้เป็นการภาพรวมส่วนถ้าเป็น business model ก็เน้นรายละเอียด เน้นกลยุทธ์ละ และเชิงโครงสร้างอีกอัน อันนี้ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ แต่ว่าเอาไปใช้ได้ คือถ้าดู point ของแต่ละอันนะ คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องใช้อะไรตอนไหน อ่ะ อันที่สาม อันนี้จะอธิบายได้ด้วย ส่วนอันนี้หน้าเดียวจบ หน้าเดียวจบ อ่ะ มาที่จุดเด่น ถ้าคุณจะทำเป็นสไลด์หลาย ๆ หน้าเนี่ย มันจะลำดับเรื่องราวได้ แล้วเวลาคุณจะเอาไปขายนะ คุณขายงานให้นักลงทุน วี ซี ก็คือเอ่อ Venture Capital ไปขอทุนต่างๆ แล้วก็พวกผู้บริหาร ผู้บริหารระดับสูง อันนี้ในลักษณะของสมมติคุณไปขายงาน แล้วคุณอาจจะเป็นกำลังจะไป pitch งานแล้วกันเนี่ยเขาเลยเรียก pitch deck ไป pitch งานไปของานอะไปของานแล้วกำลังจะกำลังจะ present ว่าโครงการของฉันมีอะไรบ้างที่สำเร็จและอาจจะมี success story มาหน่อย หรือว่าเราจะทำอะไรให้เขาได้ในปีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ไม่ต้องละเอียดมาก เพราะว่าถ้าละเอียดมากๆ อาจจะโดนขโมยไอเดียได้ ละเอียดในระดับหนึ่งที่เรื่องของ process เป็นเราคนเดียวที่รู้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะมีเรื่องจำได้ไหมเรื่องขายไอเดียยังไงให้ไม่โดนขโมย มันมีเรื่องมีลิขสิทธิ์มี trademark มีอะไรอีก ที่เป็นอันนั้นเป็น detail แล้วนะคะทำให้นักลงทุนดูผู้บริหารระดับสูงดูให้ วี ซี ดู ส่วนถ้าเป็นหน้าเดียวเนี่ย อันนี้คือง่ายที่สุดก็คือให้พวก co-founder ดู ให้ทีมงานดู ดูกันเองหรือว่านักลงทุนสายวิเคราะห์ มันก็เลยจะเฉพาะเจาะจงไปซะหน่อย ถ้าหน้าเดียวนะ ถ้าหน้าเดียวนะ ว่าหลักๆ คือไอ้ บี เอ็ม ซี เนี่ยมันต้องวิเคราะห์ได้ แต่ pitch deck คือต้องขายได้ ขาย วิเคราะห์ข้อแตกต่างนะคะ อ่ะ อีกสองอันสุดท้าย จุดโฟกัสของ pitch deck คือโฟกัสที่ storytelling กับ Impact ก็คือผลกระทบนะ คุณสามารถใส่รายละเอียดได้มากกว่า บี เอ็ม ซี แต่ บี เอ็ม ซี จะโฟกัสแค่ Logic กับ Structure คือมันจะย่อยกว่านั่นเอง มันจะย่อยกว่านั่นเอง แล้วก็สุดท้ายระยะเวลาที่สำคัญที่สุดที่เพื่อนๆ หรือว่าคนที่กำลังทำงานหรือคนที่กำลังจะไปขายงานพลาดคืออะไรรู้ไหม คือเวลาในการนำเสนอ คุณไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังจะไปเจอท่านท่านหนึ่ง หรือไปเจอนักลงทุนท่านหนึ่งที่เขามีเวลาบางคนมี ห้า นาที บางคนมี สอง นาที คุณต้องจับตรงนั้นให้ได้ คุณเคยเจอไหมว่า เราเคยไปขายงานอันนึง เขาบอกว่าผมมีเวลาให้แค่จากเข้าลิฟต์ไปจนถึงขึ้นลิฟต์ชั้น สามสิบ คุณคิดดูว่าอยู่ในลิฟต์ประมาณไม่เกินไม่เกิน สามถึงห้า นาทีแล้ว คุณต้องเล่าสิ่งสิ่งนี้ ให้ฟังให้จบให้ซื้อหรือขายหรือจะไปต่อไหมอ้าวจะ นายจะเรียกไปคุยต่อไหม หรือว่าคู่ค้าจะเรียกไปคุยต่อไหม มีผลกับ สาม นาทีนี้ตั้งแต่ลิฟต์ขึ้นชั้น หนึ่ง ไปจนถึงชั้น สามสิบอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาสำคัญที่สุดในการเลือกว่าคุณจะ present แบบไหน ถ้าเขามีเวลาให้คุณ ห้าถึงสิบ นาที โอเค สไลด์ได้ make sense แต่สไลด์ในที่นี้ระวังนิดนึง สมมติคุณเตรียมคอมพิวเตอร์ไป แล้วจะต้องเราไม่รู้หรอกสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง เกิดอุบัติเหตุว่า เฮ้ย เฉพาะขึ้นลิฟต์ฉะนั้น เฉพาะเดินมาตรงนี้เท่านั้น คุณจะไปนั่งเปิดคอมไล่ดูบางคนเนี่ยที่แบบนักลงทุนหรือว่าพวกเวนเจอร์อะไรที่มัน busy มากๆ มันไม่มีเวลาหายใจเลย มันไม่มีเวลานั่งโต๊ะในการฟังคุณนะคุณอาจจะมีเวลาแค่เขาบอก ห้า นาที คุณอาจจะเหลือแค่ สอง นาที คุณก็ต้องปริ้นใส่กระดาษไปด้วย ให้ดีหน่อยคือปริ้นสี อาจจะใส่ซองหรือใส่เป็นแฟ้มใสอะไรก็ได้ แล้วถ้าเวลามันจำกัดจริงๆอะแทนที่คุณเตรียมคอมไปแล้ว บทสำรองของคุณคืออะไร โชว์ใส่กระดาษแล้วคุณเปิด เปิด บางคนเขาเดินแค่จากตรงหน้าลิฟต์ไปถึงมีเวลาให้จนถึงคนขับรถมารับหน้าตึกอย่างเงี้ย เปิดเลยอ้าว พูดเลย พูดเลย สอง นาทีเท่านี้สมมุติเตรียมสไลด์ไปมีเวลา สอง นาที คุณคัดเลยว่าอันไหนสำคัญไม่สำคัญ แล้วคุณข้าม เพราะฉะนั้นถ้าคุณพอจะมีเวลากางคอมเนี่ยอ่ะไปเตรียมเป็นสไลด์ได้ แต่ใส่กระดาษ แล้วใช้เลเซอร์ปริ้นดีๆไปด้วย เตรียมเป็น hard copy ไว้ แต่ถ้าคุณมีเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาที ให้ใช้ business model เปิดเพื่อคุยต่อ แต่เราแนะนำนะ คือถ้าคนที่ busy มากๆ นักลงทุนมากๆ หรือผู้บริหารระดับพันล้านหมื่นล้านแล้วกันนะร้อยล้านยังพอมีเวลา ถ้าไล่ตามลำดับนะ กลุ่มนี้เขาอาจจะมีเวลาให้คุณแค่นี้ ทางที่ดีคุณเตรียมแค่ business model canvas ไป เก้า ช่องปุ๊บจบ แล้วเล่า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  ไอ้ก้อนเนี้ยเป็นวิธีการเปิดเพื่อคุยต่อ คือเปิดขายงาน แล้วเขาถ้าเขาเรียกไปคุยต่อคุณค่อยไปเตรียมเป็นสไลด์ สไลด์แบบที่มันละเอียดขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเขามีเวลาสัก ห้าถึงสิบ นาทีคุณเตรียมไปทั้ง สอง อันเลย แล้วคุณเปิดสไลด์ก่อน แล้วปิดด้วยอีนี่ เป็นฉากสุดท้ายก็จะโปรถ้าอันเนี้ยเอาไว้หน้าสุดท้ายแล้วกัน หน้าหลัง เอาเป็นว่าสรุปสุดท้ายระหว่าง pitch deck กับ business model pitch deck เป็นตัวเล่าเรื่องเพราะว่าสไลด์มันเยอะ แล้วมันพอที่จะมีรายละเอียดหน่อยถูกปะเนี่ยมีรายละเอียดมีรูปภาพมีการปูพื้นหลังนู่นนี่นั่นมี storytelling business model canvas เนี่ยก้อนเนี่ยเป็นตัวโชว์ว่าเราคิดมาดีแล้ว เราคิดมาลึกแล้ว เพราะว่ามันประกอบด้วยโครงสร้างละ มันไม่ได้มีน้ำเยอะเหมือนอันนี้ละ มันจะมีแข่งขันคือใคร revenue model stream คืออะไร cost structure คืออะไร ลองไปดูหน้าช่องก็ได้นะคะ business model canvas มีคอร์สเขียน บี เอ็ม ซี ด้วยเช่นกันทักมาได้ที่ s i b i z Library